เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องเบาหวานเป็นเรื่องที่มันไม่เบาแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว คนเป็นกันเยอะ แล้วพอเป็นถ้าดูแลไม่ดีจะเป็นเบาหวานขึ้นตา ซึ่งคนก็เป็นเยอะมาก ดังนั้นในวันนี้เองค่ะมาได้เชิญ พยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่มีความรู้ด้านเรื่องของโรคทางเรื่องตาค่ะ แล้วเขามีประสบการณ์นะ ถ้าเดี๋ยวไปฟังเธอพูดเอง แต่ว่าอย่างน้อยมากกว่า 10 ปีค่ะ ที่อยู่ในเรื่องของการรักษาทางด้านสายตา ทางด้านเรื่องของตา โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้าคนนี้มาคุยให้ฟังเรื่องเบาหวานขึ้นตา คุณรู้สาเหตุอาการและสำคัญเลยจะป้องกันยังไง และจะได้นำไปใช้ดีไหมคะ ทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณเรน่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะคือ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเรน่านะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ทำงานทางด้านของปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่แผนกตาค่ะ เดี๋ยวจะให้รู้ประวัติคร่าวๆ เดี๋ยวขออนุญาต share screen ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็ปัจจุบันก็ทำงานทางด้านของ ผู้ป่วยเบาหวานโดยตรงเลย อย่างที่คุณแมวได้เกริ่นนำนะคะ จบการศึกษานะคะ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตเดี๋ยวขออนุญาตสไลด์แรกค่ะ <laughs> พยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ ที่มน.นะคะ แล้วจบเฉพาะทางทางด้านเวชปฏิบัติทั่วไป ตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะคะ แล้วก็พยาบาลเวชปฏิบัติทางตานะคะ ที่ธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเนี่ยทำงานอยู่ที่งานการพยาบาลจักษุเป็นระยะเวลา 11 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ทางด้านของ ER หรือว่าอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะ เป็นระยะเวลา 8 ปี แล้วก็มาอยู่ที่ช่องทางด่วนอีก 4 ปีนะคะ ปัจจุบันนี้ทำงานคุกวงในเกี่ยวกับผู้ป่วยเบาหวานทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ตั้งใจฟังใน part ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไป ทีนี้เรามารู้จักเรื่องของโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาก่อนนะคะ โรคนี้เป็นโรคที่หลายๆคนรู้จักกันดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนี่ยเป็นโรคที่ ไม่ใช่ตัวเบาหวานนะที่มันเป็นตัวผู้การเขาเรียกว่าอะไรอะตัวผู้ร้าย แต่ complication หรือว่าภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานนั่นเอง ที่เป็นผู้ร้ายทำให้เราอะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นไต เท้าแล้วก็ตา สิ่งสำคัญที่สุดคือตาค่ะทุกคน เพราะว่าทุกคนน่ะตื่นขึ้นมาก็ใช้ดวงตาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครใช่ยกมือหน่อยค่ะ <laughs> นะคะ ก็คือว่าโรคเบาหวานขึ้นตาเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากอะไร เกิดจากที่ภาวะระดับน้ำตาลที่สูงค่ะทุกคนทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยที่ มันสูงใช่ไหมพอมันสูงปุ๊บเลือดที่น้ำตาลลอยอยู่ในกระแสเลือด มันไปเลี้ยงตรงไหน มันก็เกิดการอักเสบตรงนั้น ไปเลี้ยงที่ตาก็เกิดการอักเสบที่ตา พอไปเลี้ยงที่ไตก็เกิดการอักเสบที่ไต ไปเลี้ยงที่ปลายเท้า อันนี้มันไปยากเพราะมันไกล เพราะว่าปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็จะทำให้คนไข้คนนั้นมีอาการชามือชาเท้า เป็นปัญหาที่บางคนจะต้อง ตัดมือตัดเท้าก็เกิดขึ้นเยอะแยะเกลื่อนเต็มไปหมดในโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้พยาบาลเรน่าเองอะทำงานก็มองเห็นคนไข้ที่เต็มไปหมด เราก็อยากจะช่วยเขานะคะว่าไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น เพราะว่าสุดท้ายปลายทางแล้ว เขาจะต้องเป็นอาการที่เกิดภาวะ ต้องตาบอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือภาพคนเราเนี่ยปกติไม่สามารถจะมองเห็นได้นะคะว่าในตาคนเราเนี่ยมองเห็นกันสบตาเนี่ยจะมีตาดำกับตาขาวใช่ไหมคะ แต่พยาธิสภาพหรือว่าการเกิดโรคของเขาเนี่ย มันเกิดอยู่ที่จอประสาทตาหรือข้างในลูกตานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะ เบาหวานขึ้นจอตานะคะ แล้วก็อาการเบาหวานขึ้นจอประสาทตาหลายคนบอกว่าแล้วหมอมันมีอาการแบบไหนหรอ บอกได้เลยค่ะ กว่าจะมีอาการเมื่อนั้นสายเกินแก้แล้วค่ะทุกคน เหตุผลเพราะว่า อาการเนี่ยคืออย่างที่บอกเลือดมันออกในชั้น จอประสาทตาเนี่ยทำให้การมองเห็นกว่าจะการมองเห็นจะ ลดลงแล้วก็คือมันจะเป็นปัญหาคือหนักหนักมากๆแล้วค่ะ คือคนที่เป็นเนี่ยอย่างภาพซ้ายเนี่ยจะบอกว่าการมองเห็นของคนปกติใช่ไหม แต่ภาพขวาเนี่ย คือคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตา จะมองเห็นจุดดำลอยไปมา หรือบางคน ภาพ จะแหว่งไปครึ่งนึง หรือว่าแหว่งไปข้างบน อันเนี้ยแสดงว่าเป็นเยอะแล้วค่ะ เพราะว่ากว่าจะรอให้มีอาการ คนไข้คนนั้นน่ะ คือตาอาจจะบอดได้แล้ว ดังนั้นเราจะต้องมีเครื่องมือพิเศษค่ะ เครื่องมือด้านขวามือสุดเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องมือ fundus photo ที่พยาบาลเรน่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังต้องออกตำบลทุกตำบลค่ะ ที่จะไปคัดกรองผู้ป่วยเบาหวาน ถ้าหลาย ๆ ท่านในห้องนี้เป็นเบาหวานอยู่ หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวาน แนะนำว่าต้องตรวจตาประจำปีปีละ1ครั้งนะคะ เพราะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนอกจากจะเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาแล้ว จะทำให้เป็นต้อกระจกและต้อหินได้ด้วย ซึ่งโรคต้อหินเป็นโรคที่ เราลอกไม่ได้ เราผ่าไม่ได้ ต้องหยอดยาตลอดชีวิต และที่สำคัญโรคนี้ถ้าเราไม่รักษาจะทำให้ตาบอดได้นะคะ มันไม่เหมือนกับต้อกระจกนะ พอต้อกระจกเนี่ยพอลอกปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าโรคต้อหินกับต้อกระจกก็คือโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา เพราะว่าจากประสบการณ์จากการทำงาน คนไข้ที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนี่ย ด้วยความที่เขาไม่รู้ไงว่าการกินอาหารของเขาหรือการดำเนินชีวิตของเขาส่งผลต่อร่างกายของเขาจนทำให้เขาตามองไม่เห็นจนทำให้มีอาการแบบนี้ สิ่งที่จะบอกว่ากว่าจะรอให้มีอาการ คือมันสายเกินไปแล้วค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องตรวจตาประจำปีปีละ1ครั้งเพราะว่าอาการบอกไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดมีอาการอย่างที่บอกหนักแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้คือภาพที่จะให้ดูนะคะ มุมบนสุดนะคะนี่คือภาพจอประสาทตาที่เรามองทะลุเข้าไปในตา ในตาดำในรูม่านตาของเราเนี่ยนะคะเล็กๆเนี่ยค่ะ มองเข้าไปในนั้นนะคะแล้วจะเห็นว่ามีเส้นเลือดมีขั้วประสาทตามีจอประสาทตาตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าจอประสาทตาองค์ประกอบทั้งหมดคือการมองเห็นของมนุษย์เรา ไม่ใช่ว่ามีแต่ตาดำและตาขาวนี่คือองค์ประกอบการมองเห็นไม่ใช่คือองค์ประกอบหลักๆก็คือจอประสาทตานั่นเองเปรียบเทียบแบบนี้นะคะลูกตาคนเราเหมือนลูกมะพร้าว เปิดฝามะพร้าวขึ้นมาอันนี้คือตาดำกับตาขาว ปัญหาหรือพยาธิสภาพของโรคที่เป็นเบาหวานขึ้นตาเป็นอยู่ที่เนื้อมะพร้าวค่ะ เนี่ยค่ะเป็นดังภาพที่เห็นเนี่ยค่ะคือพอถ้าเกิดน้ำตาลสูงปุ๊บเนี่ยเลือดที่เขาไปเลี้ยงทั่วร่างกายเขาเลยเนี่ย มันลอยและลิ้วไป น้ำตาลก็ลอยไปด้วยถูกต้องไหมคะ จากนั้นเนี่ยน้ำตาลที่มันลอยไปด้วยมันไปเกาะตรงไหนมันก็เกิดการอักเสบตรงนั้น เกิดเส้นเลือดแตก เส้นเลือดเปาะ เส้นเลือดงอกพอเลือดงอกเลือดก็ฟุ้งกระจายเข้าไปในตาเหมือนเราเอามือมาบังตาค่ะทุกคน มันก็มืดสิคะเพราะเราปัดออกไม่ได้ไง นะคะแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามืดมัวตลอดเวลาหรือมันเหมือนมีหมอกมาบังหรือว่ามีอะไรดำๆมึกๆเต็มตาไปหมดเลย ปัดยังไงก็ไม่ออกอันนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณเบื้องต้นของคนที่เป็น เบาหวานขึ้นจอประสาทตา ซึ่งมันอันตรายมากๆนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย วิธีการรักษาถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างเบื้องต้นเป็นระดับหนึ่งมันจะมีอยู่5ระดับด้วยกันนะคะเดี๋ยวพูดคร่าวๆนะคะระดับแรกก็คือไม่เป็นเบาหวานขึ้นจอตาแล้วก็เป็น mild mild คือเล็กน้อย moderate ระดับกลางแล้วก็ severe severe นี่ไม่ไหวแล้วแล้วก็ PDR คือแบบเลือดออกเต็มเส้นเลือดเปาะเส้นเลือดแตกเต็มตาไปหมดคือการมองเห็นแย่มากนะคะชนิดที่แบบการมองเห็นนี่ไม่เห็นหน้าคนเห็นรู้ว่าเป็นเงาแต่ไม่เห็นจมูกตาอันนี้คือลักษณะคนไข้จะเป็นอย่างนั้นนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วการรักษาของเราจะทำไง การรักษาจะบอกว่า step แรกคุณหมอทุกที่ทุกโรงพยาบาลจักษุแพทย์หรือว่าพยาบาลทุกคนก็จะบอกว่าให้คนไข้ไปควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ นะคะ ค่าระดับน้ำตาลที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำตาลเนี่ยมีอยู่2ค่านะคะ ค่าแรกก็คือน้ำตาลที่เจาะปลายนิ้วหรือ FBS นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยที่เรารู้จักกันที่เราเจาะปลายนิ้ว แต่น้ำตาลที่เจาะที่แขนเขาเรียกว่าน้ำตาล HbA1c หรือน้ำตาลสะสมค่ะ นะคะ มันจะมีค่าอยู่2ตัว ตัวแรกคือ FBS นะคะ ทุก2ค่าเนี่ยเราต้องงดน้ำงดอาหาร เราถึงไปเจาะถึงจะได้ค่าที่แม่นยำ แต่2ค่านี้ต่างกันนะ น้ำตาลตัวบนหรือว่า FBS เนี่ยที่เจาะปลายนิ้วนะคะ ที่เรางดน้ำงดอาหารแล้วเจาะปลายนิ้ว แล้วไปเจาะเนี่ยน้ำตาลจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าเกิดเราควบคุมอาหารได้ภายในอาทิตย์หนึ่ง แต่ข้อแตกต่างของน้ำตาลสะสมหรือ HbA1c เนี่ยคือน้ำตาล HbA1c มันไม่หายไปภายใน5วัน6วัน แต่มันจะนอนอยู่ในกระแสเลือดเราเป็นเดือน2เดือนและ3เดือนอยู่ในช่วงนี้ คือน้ำตาลสะสม ถ้าเกิดทางการแพทย์จะบอกว่าน้ำตาลที่โกหกหมอไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า จะบอกว่าคนไข้เบาหวานจะชอบเป็นแบบนี้ หรือว่าใครหลายคนชอบเป็นแบบนี้ไหม คือ ก่อนที่จะไปหาหมอเนี่ยกลัวหมอดุ ก่อนหน้านั้นก็กินมะม่วงเนาะ กินมะขาม กินลำไย โอ้ยทุกอย่างเงาะเงอะอะไรทุกอย่างอร่อยหมด แต่พอใกล้จะไปหาหมอ ไม่กินทุกอย่างที่กล่าวมา เพราะอะไรกลัวหมอบ่น <laughs> เป็นไหมคะ กลัวหมอบ่น เพราะถ้าเกิดหมอบ่นรู้สึกว่ามันเฟล มันเสียใจ หรือว่ากลัวหมอเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไข้จะชอบเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็จะบอกว่า เราก็คงจะต้องบอกทุกคนในที่นี้ว่า ถ้าจะให้ดีให้ควบคุมระดับน้ำตาลตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเถอะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่อยู่ในเส้นเลือดใหญ่หรือ HbA1c เพราะเวลาคุณหมอเจาะเนี่ย คุณหมอจะเจาะ HbA1c อ่ะ ปีละ1ครั้งค่ะ ตามเกณฑ์มาตรฐานของสปสช.เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเกณฑ์ที่จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า หรือมี complication สำหรับของเบาหวานหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือว่าปลายมือปลายเท้า โอกาสข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้การรักษาต่อไปนะคะ สไลด์ข้างบนค่ะ <laughs> คุณแมว การรักษาต่อไปพอเป็นเบาหวานขึ้นตาใช่ไหม นอกจากคุมน้ำตาลแล้วใช่ไหมคะ ก็คือคุณหมอเขาจะยิงเลเซอร์ การยิงเลเซอร์เนี่ย อย่างที่รู้ๆกันดี ถ้าเกิดคนไหนรู้ดีก็คือว่าการจะไปหาหมอโรงพยาบาล คนไข้เยอะ เยอะไหมคะ ใครเยอะ ใครเห็นว่าเยอะยกมือค่ะ คนไข้เยอะใช่ไหมคะ คนไข้เยอะมาก ที่ยืนยังไม่มี วันนี้หมาดๆเลย คนไข้บอกว่าทำไมที่ยืนไม่มีต่อไปต้องเอาเก้าอี้มาเองแล้ว อันนี้พูดติดตลกกับคนไข้เนาะอันนี้คือความจริงนะคะ คือที่ยืนยังจะไม่มีเลย เพราะว่า ปัจจุบันนี้หมอไม่สามารถจะเยอะเท่าคนไข้ เพราะพฤติกรรมการกินหรือว่าอาหารการกินปัจจุบันเนี่ย มาถึงหน้าบ้านเราก็ได้กินแล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อน อันนี้เราก็เข้าใจกัน ทีนี้การรักษาถ้าเกิดเป็นโรคนี้นะเรามาเข้าเรื่องของเรา คือคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตา step แรกเนี่ยจะต้องถูกส่งตัวไปหาหมอตาจักษุแพทย์ ซึ่งจักษุแพทย์เนี่ยทั้งจังหวัดนะคะก็มีอยู่แค่ไม่กี่ท่าน เพราะว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ที่มีจำนวนน้อยมากนะคะ แล้วการรักษาเนี่ยกว่าจะถึงมือหมอนะคะ ก็คือต้องรอคอยในการรักษา เมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีคนมาบ่นให้ฟังว่ากว่าจะได้เจอหมอนี่ยากลำบากเหลือเกิน ก็เลยแนะนำเขาไปว่าให้คุมระดับน้ำตาลให้ดีที่สุด พอคุมระดับน้ำตาลเนี่ยก็จะทำให้การมองเห็นเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเบาหวานขึ้นตาอย่างที่บอกมันจะมีอยู่5ระยะด้วยกันนะคะ ทีนี้พอถ้าเกิดว่าเป็นระยะที่เยอะเนี่ยคุณหมอจะพิจารณาในการยิงเลเซอร์ การยิงเลเซอร์เนี่ยที่ว่าเอาคางวางหน้าผากชิดนะคะ แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยหยอดยาชาแล้วก็หยอดยาขยายม่านตา แล้วก็ยิงแสงเลเซอร์เพื่อจะไปสกัดกั้นไม่ให้เลือดมันออก แต่ฟังช้าๆชัดๆนะคะ แค่สกัดกั้นไม่ได้แปลว่าเลือดที่ออกจะหายไปหมด นะคะ เพราะว่าการหลักการตรงนี้เนี่ยเป็นการรักษาแค่สกัดไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอเขาก็จะบอกว่าให้คุณป้าควบคุมระดับน้ำตาลตัวเองให้ได้ด้วย นะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่ายิงเลเซอร์ไม่หาย คุณหมอก็อาจจะพิจารณาฉีดยาเข้าตา ฟังไม่ผิดค่ะ เอายา ใส่ไซลิงเล็กๆ แล้วฉีดเข้าไปในตา เพื่อทำให้เลือดที่ออกนั้นน่ะ สลายลงไป แต่เลือดบางทีมันฟุ้งกระจายใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้คือเลือดก็จะสงบลงได้ ยังไงอะค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะต้องคุมระดับน้ำตาลให้ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหนักเข้าเป็นเยอะจะต้องผ่าตัด ผ่าตัดคือ เขาเรียกว่า ผ่าตัด เพราะว่าเป็นเวลาเป็นเบาหวานขึ้นจอตาเนี่ย จะบอกว่ามันจะเป็นพังผืด มันเหมือนเราโดนมีดบาดมือค่ะ พอมีดบาดมือเนี่ยเลือดออกใช่ไหมเราก็เช็ดได้ แต่ในตามันปิดอยู่ไง เลือดออกเราจะไปเช็ดยังไง เราเอามือไปล้วงเช็ดไม่ได้ไง ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะบอกว่ามันต้องรอให้สงบลงเอง คือไม่ให้เกิดเส้นเลือดแตกง่ายเข้าไปอีกไง ก็เลย หมอก็เลยใช้ยาอวาสตินนะคะ ฉีดเข้าไปเพื่อจะทำให้เลือดที่ฟุ้งอยู่ให้มันสงบลง ลดลงไปได้นะคะ อันนี้คือการรักษาอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วคือ ก็จะบอกว่าอย่าเป็นเลยดีกว่าเบาหวานขึ้นตา เพราะมันน่ากลัวมากๆ น่ากลัวกว่าทุกคนเห็นอีกค่ะ เพราะว่าพยาบาลคือเรน่าเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับคนไข้กลุ่มนี้มาเยอะ พอเราเคยมีประสบการณ์ที่ มีคนไข้คนหนึ่งนะคะ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะที่ทำงานอยู่แผนกตามา 11 ปี เจอเบาหวานขึ้นตาเนี่ย มีคุณป้าคนหนึ่ง แกคนเนี้ย พอเจอเบาหวานขึ้นตา น้ำตาลสะสม 10โอ้โห แกก็แบบตกใจมาก แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ฉีดยาเข้าตา พอฉีดยาเข้าตา ก็คือฉีดยาเข้าตา แล้วเขาก็สงบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกว่าต้องควบคุมอาหารให้ได้ พอควบคุมอาหารให้ได้ คนนั้นเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวจะบอกต่อไปว่าเทคนิคต่อไปในการที่จะทำยังไงให้ ระดับน้ำตาลลง ถ้าเกิดน้ำตาลลงกล้ารับประกันว่าการมองเห็นจะกลับมาชัดขึ้นนะคะ อันนี้คืออยากจะทุกคนอยากรู้ไหมว่าจากการที่พยาบาลเรน่าเนี่ยออกไปตามตำบลต่างๆ กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ย เยอะมาก มีทั้งคนแก่ มีทั้งวัยรุ่น มีทั้ง ผู้สูงอายุ ชนิดที่แบบหลังค่อมเดินมาก็มี อยากรู้ไหมคะว่ากลุ่มไหนมากที่สุดที่เป็นเบาหวานขึ้นตา อยากรู้ไหม
ค่ะ
ในทฤษฎีบอกไว้ว่า เบาหวานขึ้นตาเนี่ย ตอนที่พยาบาลตอนที่เลน่าเรียนเนาะบอกว่า10 ปีขึ้นไปจะเป็นเบาหวานขึ้นตา แต่พบว่าจากที่ไปตรวจมานะคะ เบาหวานขึ้นตาเนี่ยเพิ่งเป็นไม่เกิน5 ปีก็ขึ้นตาได้แล้วอะ แล้วที่สำคัญเจอในวัยทำงานเยอะมาก
อืม
วัยทำงานหมายถึงอะไรก็เลยถามต่อว่า แล้วมีพฤติกรรมแบบไหน เช้ามากินอะไร เพราะว่าเลน่าเองก็ต้องถามกลับไปว่าตื่นมากินอะไร กลางวันกินอะไร เย็นกินอะไร หมอก็มันเหนื่อย ก็เลยกินเอ็มร้อยหมอ ตื่นเช้ามาก็ต้องกินกาแฟหมอ
อืม
แล้วกาแฟอะไรคะ กาแฟก็ต้องฉีกซองอะหมอ
อาจารย์มีอื
ไม่หวานก็ไม่ได้
ม
แล้วระหว่างมื้อก็กินอีกหมอ กินแตงโมเพราะมันเหนื่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคนไข้ก็จะบอกว่า จะบอกในทุกคนในที่นี้ว่า ในตำราบอกไว้ว่าผู้สูงอายุที่เป็นมานาน แต่ผู้สูงอายุกลับดูแลตัวเองดีมาก กินผักกิน อาหารพื้นบ้านพื้นเมือง แต่คนที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ย เจอเบาหวานขึ้นตาสูงมากกว่า กลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุ
อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเปิดอีกสไลด์หนึ่ง จากการที่ เลน่าน่ะได้เจอเรื่องราวเกี่ยวกับเบาหวานขึ้นตา แล้วก็เจอกลุ่มคนที่เป็นตาบอด เยอะเหมือนกันค่ะ ก็ ชีวิตทุกชีวิตนะคะ เมื่อเจอทางเลือก ทางเลือกซ้ายคือสุขภาพดี ทางเลือกขวาคือเบาหวานขึ้นจอตา พยาบาลเนี่ย ไม่ใช่คนเก่งอะไรค่ะ แต่เพียงแต่ว่าพยาบาลมองเห็นว่าเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปมันเป็นยังไง ที่คุณกำลังบิดเครื่องดื่มชูกำลังกิน วันละ2 ขวด การกินน้ำหวานโดยที่ไม่ limit ตัวเอง ระหว่างมื้อดูดน้ำหวานตลอดเวลา อย่างเงี้ย พยาบาลรู้ค่ะว่าอนาคตคุณกำลัง เจอเหว ซึ่งอันนี้พยาบาลก็อยากจะบอกว่า อยากจะเตือนคุณทุกคนนะคะว่า เรามีสุขภาพดีร่วมกันดีกว่า เบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์ปกติดีกว่า ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ เพราะตาบอด มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลย แค่บ้านคุณไฟมืดจากการที่ไฟดับ แค่เนี้ย คุณยังมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วคิดดูถ้าเกิดตาบอด มันจะเป็นยังไง พอเบาหวานขึ้นตาสุดท้ายแล้วก็ตาบอดค่ะ สไลด์ต่อไป อันนี้ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ที่พยาบาลเรน่าเองได้มีโอกาสได้ดูแลคุณแม่ของน้องพยาบาลคนหนึ่ง แม่ของน้องพยาบาลคนนี้เขาเป็นเบาหวานขึ้นตานะคะ น้ำตาลสะสมจะเห็นได้ว่าภาพซ้ายมือก่อนทาน ก่อนกิน FeelGreat ของเรานะคะ คือน้ำตาล 206 นะคะ แล้วก็น้ำตาลสะสมเห็นไหมคะ 10.1 นะคะ ทีนี้ก็เลยบอกว่าลองทานดูไหม เราก็ น้องเขาก็บอกไม่รู้จะเสียยังไงแล้วเนาะก็เลยลองดู ก็เลยให้คุณแม่ทาน FeelGreat ไปประมาณ 2 เดือนค่ะ พบว่าน้ำตาลที่ปลาย น้ำตาล FBS นะคะ หรือกลูโคสเนี่ย 169 A1C ซึ่งน้ำตาลสะสมตัวเนี้ย พยาบาลเองก็ทึ่งนะ จะบอกว่าไม่ค่อยจะลงง่ายๆสำหรับคนไข้กลุ่มนี้นะคะ คือลดลงมาจาก 10 เหลือ 7.7 อันเนี้ยน่าทึ่งมาก ถามว่าอยากรู้ไหมคะว่าคุณแม่กินอะไร คุณแม่กินอันนี้ค่ะ คุณแม่กินตัวนี้ อันนี้ขออนุญาตแชร์เลยแล้วกันนะคะ คุณแม่กินมาเต้นะคะ มาเต้แล้วก็เป็น ไบออสเอสตัวนี้ค่ะ ซึ่งให้แม่ทาน2ตัวนี้ก็ทำให้ คุณแม่ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมาก แล้วก็ให้กินเป็นมื้อๆค่ะ คือไม่กินจุกจิก กินเสร็จในมื้อ เที่ยงไอเช้าเที่ยงแล้วก็เย็น ก็คือไม่ได้ให้แบบควบคุมอาหารมากนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พยาบาลเรน่าจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมโอเคถ้างั้นเคสนี้มาถามนิดนึงว่าแล้วพอเขาน้ำตาลเขาดีขึ้น จาก 10.1 เป็น 7.7 นี่คือสายตาก็เบาหวานขึ้นต่อตาก็ดีขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ลดลงค่ะ ลดล
อืมอืมอืม
งอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่ามันมีจุดเลือดออกที่ โชคดีที่ไม่ใช่จุด ตำแหน่งของจุดรับภาพ เบาหวานขึ้นตามันจะมีถ้าเกิดจุดของพีคสุดคือจุดรับภาพถ้าจุดรับภาพ ปุ๊บเนี่ยโอกาสบอดแล้วก็กลับมาฟื้นตัวนี้ยากแต่คุณแม่โชคดีที่มันออกส่วนปลายๆก็คือยังได้อยู่โอเคกลับมามองเห็นได้ปกติค่ะ
โอเคได้เลย
แต่มีร่องรอยนิดหน่อย
โอเคก็คือจากที่ปกติแล้วเลยนะก็คือให้ทานยาตอนนี้ก็คือเริ่มมีเป็นโปรแกรมเสริมที่เราเรียกว่า feelgreat ที่จะช่วยทำให้ดีขึ้นแล้วเราก็เห็นผลจริงๆเนาะถูกไหม
ใช่ คุณแม่ทานยาปกติเพียงแต่ว่าเรามีตัวนี้ฟิลเกตเข้าไปช่วยใช่ค่ะ
ตัวนี้ช่วยเข้าไป หลักๆเพราะว่ามันไปช่วยเรื่องของน้ำตาลถูกไหมเนาะมันคืออย่างที่เมื่อกี้พูดว่าถ้าเราจัดการน้ำตาลได้จริงๆมันก็ช่วยแก้ปัญหาได้ถูกไหม
ใช่ตัวเนี้ยจะบอกว่ามันมีโมเลกุลตัวเดียวกันโครงสร้างเหมือนกันกับ น้ำตาลเลยค่ะโครงสร้างของอันนี้อธิบายตามหลักของวิทยาศาสตร์ร่างกายเลยนะ
อืม ค่ะ ได้ อ่า
คือเวลาเราหิวอาหารหรือว่าต้องการน้ำตาลเนี่ยพอเรากินน้ำหวานเข้าไปปุ๊บเราจะสดชื่นฟืดเลยซึ่งตัวเนี้ยมันมีโมเลกุลตัวเดียวกันที่เราเขาเรียกว่าโมเลกุลที่คล้ายโครงสร้างคล้ายๆกับน้ำตาลก็เลยทำให้เรากินแล้วรู้สึกแบบ
อืม อืม
feel good เออประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมโอเคก็คือเรน่ากำลังพูดถึงตัวนี้เนาะจริงๆมันก็ โชว์ให้ดูเนาะว่าอย่างชุด feelgreat ที่พูดถึงก็คือประกอบไปด้วยตัวไฟเบอร์ตัวนี้ก็คือ
อือหือ
Bioscience ช่วยลดน้ำตาลและอินซูลินแล้วก็จะมีชายูนิมาเต้ซึ่งก็มันก็มีหลายรสชาติอย่างเมื่อกี้โชว์ซองสีเขียวแล้วมันก็มีอันนี้เป็นรสเลมอนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะมีสองรส
เนาะ โอเคได้เลยก็เป็นที่มาที่ช่วยทำให้ถ้าเราคุมน้ำตาลได้ใช่ไหมคุมน้ำตาลได้สุดท้ายมันก็ช่วยเรื่องของเบาหวานได้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ฟังคุณเรน่านี่ได้หลายประเด็นมากเลยเนาะว่าเบาหวานขึ้นจอตาเนี่ย คือเริ่มไม่แปลกใจว่าทำไมคนเป็นเยอะขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นใช่ไหมคนอายุน้อยเป็นเยอะขึ้น
ใช่
เนาะเพราะว่ามาจากการกินต่างๆซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยอาหารแบบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้แบบ สะอึกมากเลยที่บอกว่าอะไรนะขนาดบ้านเราจอ คือไฟดับวันเดียว ชั่วโมงหนึ่งเรายังมืดเลยอะแล้วจริงๆ
<laughs> ถูก
แล้วถ้าเกิดว่าตาเรามองไม่เห็นเลยโหน่ากลัวมากเนาะซึ่งถ้าวันนี้เราสามารถหยุดสิ่งนี้ได้ก็ขอบคุณคุณเลน่าเนาะว่าวันนี้มาบอกว่าอาการเป็นยังไงสาเหตุเป็นยังไงการรักษาเป็นยังไงและที่สำคัญที่สุดก็คือการป้องกันนะคะแล้วก็ชื่นชมกับการที่นอกเหนือจากช่วยคนไข้มาโอ้แบบดูเยอะๆอย่างวันนี้จริงๆนี่ก็คือมีรู้เรื่องราวอัปเดตนี่รักษาคนมาเยอะมากนะก็ต้องขอบคุณสำหรับการที่ช่วยดูแลคนไข้นะทั้งในเรื่องทางที่โรงพยาบาลและตอนนี้ก็มาช่วยกับคนทั่วๆไปด้วยนะคะก็ยังไงขอบคุณคุณเลน่ามากๆเลยนะคะทุกคนปรบมือให้กับคุณเลน่าด้วย
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญมา แชร์ในรอบต่อๆไปนะคะ